ผมนอนราบลงแล้วค่อยๆคืบคลานเข้าไปหาต้นเสียงเจ้าสอยก็ทำตามอย่างทุลักทุเลเพราะถือกระป๋องใส่กระดูกไว้ในมือเห็นคนสองคนกำลังก้มๆเงยๆอยู่ตรงทางข้างหน้าห่างจากผมราวสิบก้าวบุคคลทั้งสองใส่ชุดดำมองปราดเดียวก็แน่ใจว่าไม่ใช่พวกเราคนหนึ่งกำลังขุดดินง่วนอีกคนถือปืนในท่าเตรียมพร้อมหันหลังให้ผมซะด้วย ผมง้างนกปืนจุดสี่ห้าในมือพร้อมกับจังหวะที่เสียงจอบฟันดินเพื่อไม่ให้มันเกิดเสียงจำเป็นที่ผมต้องยิงคนจากข้างหลังของพันนี้ไอ้ที่จะตะโกนบอกให้ทิ้งปืนนะทำกันได้แต่ในหนังชีวิตจริงขืนทำอย่างนั้นเป็นเน่าแน่ผมกำด้ามปืนด้วยมือทั้งสองอย่างมั่นคงเล็งไปยังแผ่นหลังเจ้าคนถือปืนแล้วเหนี่ยวไกสามทีซ้อนไอ้หมอนั่นผวาไปข้างหน้าเหมือนถูกช้างถีบแล้วล้มลงแน่นิ่งไม่ไหวติงเจ้าคนกำลังขุดดินตกตะลึงผมจึงถือโอกาสถวายเข้าให้อีกสามนัดโดยไม่ทันเล็งแต่ระยะใกล้แค่นั้นมันพลาดยากเจ้านั่นหงายผึ่งพั่วในมือหลุดกระเด็นเจ้าสอนผุดลุกขึ้นแล้วร้อง นายครูแม่นชิบหายหมอบลงผมสั่งเพราะห่อผ้าขาวในมือนั้นเห็นได้ชัดในแสงจันทร์พูดไม่ทันขาดคำแสงไฟก็แลบจากป่าข้างทางระยะไม่ไกลจากที่เจ้าสองคนนอนตายนักเจ้าสอยร้องเสียงหลงทิ้งตัวลงหมอบทันทีผมวาดปืนไปทางแสงไฟที่เห็นแล้วเหนี่ยวไกไปอีกนัดหนึ่งลูกเลื่อนก็ค้างแสดงว่ากระสุนหมดจึงรีบเปลี่ยนแหนบ เสียงปืนกังวานก้องกระสุนถูกดินตรงหน้าผมกระจุยเข้าใจว่าเป็นปืนเล็กยาวเพียงกระบอกเดียวผมเลยเหนี่ยวไกปล่อยกระสุนจนหมดเจ็ดนัดเท่าที่เหลือติดตัวมาได้ยินเสียงคนร้องพร้อมฝีเท้าวิ่งผ่าไปชนกิ่งไม้แถวนั้นก็ใจชื้นรีบบอกเจ้าสอย ตามมันไปเว้ย ผมถูกยิงนายครูโดนที่ไหนผมถามขาครับเฉียดของดีไปนิดเดียว <laughs> งั้นมึงรออยู่ที่นี่ ทิ้งปืนที่หมดลูกในมือแล้วผมค่อยๆคืบคลานไปหาเจ้าคนที่ผมยิงทีแรกที่นอนตายคว่ำหน้าทับปืนอยู่เห็นแวบเดียวก็รู้ว่ายี่ห้ออาก้าทำในรัสเซียขึ้นลำเรียบร้อยผมยึดมาถือไว้ในมือแล้วลุกขึ้นวิ่งตามเสียงฝีเท้าที่เหยียบกิ่งไม้แห้งหักนั้นผมตามมันไปติดๆป่าตอนนั้นโปร่งวิ่งตามมาได้หน่อยก็เห็นปืนเล็กยาวกระบอกหนึ่งตกอยู่ตรงจุดที่ผมยิงดาวสุ่มเมื่อตะกี้จึงนึกในใจว่าหวานกูละยกปืนกลรัสเซียขึ้นตั้งบังหน้าวิ่งตามยังไม่วิตกว่าจะถูกซุ่มดักทำร้ายเสียงฝีเท้าข้างหน้าก็ช้าลงเรื่อย เฮ้ยหยุด ผมตะโกนเมื่อเห็นคนเดินโซเซอยู่ข้างหน้าร่างนั้นยังเคลื่อนไหวเปะปะต่อไปจึงตัดสินใจเหนี่ยวไกปล่อยกระสุนข้ามหัวมันไปสี่ห้านัด ได้ผลเจ้านั้นชะงักกับที่หันหลังมือซ้ายกุมอยู่ที่ต้นแขนขวาที่ห้อยล่องแรงผมเล็งปืนไปยังร่างมันแล้วค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ๆมันเป็นเด็กหนุ่มอายุคงไม่ถึงยี่สิบผมคิดร่างผอมเกร็งหน้าขาวซีดเห็นได้ชัดในแสงจันทร์ มึงพวกไหน ผมตวาดลั่นมันมองหน้าเฉยในตาเหมือนสัตว์บาดเจ็บหายใจดังฟืดฟาดผมฟาดปากกระบอกปืนเข้าบนไหล่ซ้ายมันแล้วปล่อยไกเหนี่ยวกระสุนอีก สามสี่ นัดเจ้าเด็กหนุ่มสะดุ้งเฮือกถอยหลังไปสองสามก้าว หูมึงได้ยินนี่ว่าตอบกูมา คราวนี้ผมจ่อลำกล้องปืนที่ร้อนฉี่ตรงหน้าผากมัน กูฝ่ายเสรีนิยมประชาธิปไตย มันบอกไอ้หมอนี่โดนคอมมิวนิสต์ล้างสมองซะอยู่หมัดผมคิดในใจถ้อยคำของมันฟังเพราะเต็มไปด้วยอุดมการณ์อันสูงส่งทั้งนั้นคนด้อยการศึกษาได้ยินแล้วหลงเชื่อไปตามๆกัน ไปกับกู ผมก้าวอ้อมไปข้างหลังมันเอาปืนทิ่มตรงคอแล้วตวาด ไปเดิน ฆ่ากูซะไอ้พวกจักรวรรดินิยมอเมริกา มันพูดอย่างกับโฆษกวิทยุปักกิ่งที่เราเคยรับฟังไม่มีผิดเลยเดี๋ยวมึงได้ตายแน่ผมถีบเปรี้ยงเข้าให้เป็นการเร่งให้มันเดินเร็วเข้ามันร้องครางอย่างเจ็บปวดเพราะแขนห้อยล่องแรงเข้าใจว่ากระดูกคงหักด้วยอำนาจลูกปืนจุดสี่ห้า ไอ้สอยรวบรวมอาวุธทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้วพอเห็นผมคุมเฉลยเข้ามามันก็ถาม ไอ้นี่แล้วนายครูที่มันยิงเราเออมึงเป็นไงมั่งเกือบศูนย์พันครับ <laughs> พอเดินไหวไหมผมหัวเราะพลางพูดพลางพอได้ครับนายครู ผมเห็นเลือดมันชุ่มตรงขากางเกงด้านในจึงบอก มึงหาผ้ารัดแผลไว้ให้แน่น มันแกะปมผ้าเช็ดหน้าที่ห่อกระป๋องออกมาพันขาไว้เจ้านี้ทรหดใช้ได้เสร็จแล้วก็ยัดกระป๋องใส่กระเป๋ากางเกงเฉลยขยับทำท่าจะวิ่งหนีผมเตะขามันล้มลงในทันที ผมทำให้มันเดินช้าได้นะครับนายครูเจ้าสอยว่าพางจ่อปืนเล็กยาวเข้าที่หัวแม่ตีนเฉลยแล้วลั่นไกโป้งเด็กหนุ่มร้องโหยหวนแต่เจ้าคนยิงหัวร่อกากอ้อ ฮ่าฮ่าฮ่าโทษเทไว้มึงยิงกูนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ยผมด่าเดี๋ยวมันตายห่าหรอกเอามันไว้ทำไมอะนายครูจะสอบปากคำหาข่าวสิวะ ความที่กลัวว่าเฉลยจะตายห่าซะก่อนผมจึงงัดเชือกล่มกลุ่มหนึ่งที่ติดตัวอยู่เสมอออกมามัดต้นแขนเหนือบาดแผลกับโคนหัวแม่ตีนมันไว้แน่นแล้วควักมอร์ฟีนหลอดเหมือนยาสีฟันขนาดเล็กติดกับเข็มเสร็จจากกระเป๋าเครื่องมือปฐมพยาบาลที่พวกอเมริกันและล่ามต้องมีติดตัวกันทุกคนปักเข้าที่แขนอีกข้างก่อนบีบยาเข้าไป ไม่ถึงสองนาทีไอ้หมอนั้นก็หยุดครวญครางยาขนาดนี้มันได้ผลชะงัดจริงๆในเรื่องบรรเทาความเจ็บปวดคลาเคยสอนว่ามันมีคุณมหันต์แต่โทษมันก็มากถ้าใช้บ่อยจนติดซึ่งแย่กว่าฝิ่นหรือเฮโรอีนซะอีก ไปเว้ยสอยผมบอกพลางพยุงเฉลยให้ลุกขึ้นทุกคนในกองพันต่างตื่นเต้นนับเป็นครั้งแรกที่ฝ่ายเราจับเฉลยได้หลังแนวทันทีที่ผมเข้ามาถึงกองพันผู้บังคับกองพันเรารีบมาเจรจากับเพอร์ไลท์ทันที ผมขอตัวไปสอบปากคำได้แต่ให้หมอดูอาการก่อนหัวหน้าทีมตอบส่วนคลาร์กก็ลงมือตรวจอาการอย่างละเอียดเสร็จแล้วจึงบอก จำเป็นต้องตัดแขนทิ้งจัดการโดยเร็วเพอร์ไลท์สั่งแล้วเดินออกจากเต็นท์ไป ถามเขาดูสิธนายอมให้ตัดไหมคลาร์กถามอย่างลังเลผู้บังคับกองพันลาวทราบเข้าจึงบอก ตัดโลดเป็นอะไรค่อยรับรองเองแต่อย่าให้มันตายก็แล้วกัน พูดจบก็เดินออกจากเต็นท์คนอื่นๆก็ตามออกไปด้วยผมขยับจะตามมั่งเสียงคลาร์กเรียกเอ๊ะธนาหรืออยู่ก่อนผมเกาหัวแรงๆมีอะไรทำไม ช่วยอัวตัดแขนหน่อยสิ ใครมั่งอยากดูเรื่องหวาดเสียวอย่างนี้จึงตอบไป ใช้คนอื่นเถอะวะ คลาร์กแบมือทั้งสองข้างพร้อมกับยักไหล่เช่นอเมริกันทั่วไปอย่างเคยชิน มีใครเล่านอกจากเลือคนเดียวที่รู้เรื่องหมอดีกว่าทุกคนในทีม ผมถอนใจดังเฮือก ไม่ใช่หน้าที่อัวนะเว้ย นึกถึงมนุษยธรรมสิวะก็หรือเป็นคนยิงมันแท้ๆ เป็นงั้นไปเมื่อไม่มีทางเลือกจึงต้องเข้าไปช่วยมัดคนเจ็บติดกับเตียงเจ้าสอยเดินกระย่องกระแย่งเข้ามา ทำแผลค่อยก่อนสินายหมอ คลาร์กตรวจเสร็จก็ไล่ ไปนอนรอเตียงนู้นหรือโดนนิดเดียว เจ้าสอยตุปัดตุป่องขึ้นนอนบนเตียงแต่ยังไม่วายบ่น แหมที่ข้าศึกแล้วก็ทำให้มันก่อนนะนายหมอ หมอประจำทีมเอตโลลานเมื่อผมบอกเขา โอ้เป็นหมอนี่ว่าคนไหนกันน่ะก็ต้องรักษาก่อนไม่ว่ามันจะเป็นใคร ว่าแล้วก็จัดแจงฉีดยาชาเข้าบริเวณหัวไหล่คนเจ็บยาสลบผมถามคลาร์กสั่นหน้า มีซะเมื่อไหร่เล่าผมตาเหลือกเฮ้ยแล้วทำไงอ่ะก็ตัดมันทั้งอย่างนี้แหละเฉลยหนุ่มสลบเหมือดเมื่อเจ้าสอยดันเดินมาดูแล้วหยิบแขนข้างที่ถูกตัดทิ้งไว้ในถังขึ้นพิจารณาคลาร์กรีบฉีดยากระตุ้นหัวใจแล้วด่าขโมง บ้าชิบหายเลยเสือกไปให้เขาเห็นทำไม เจ้าสอยละโยนแขนลงถังกลับไปนอนเตียงตามเดิมคลาร์กเย็บบาดแผลพลางพูดกับผม นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตอัวที่เคยตัดแขนคนเป็นๆเคราะห์ดีที่ไม่ใช่แขนผมผมจึงแอบถอนใจโล่งอก ไม่มียาฉีดกันบาดทะยักหรือวะผมถามเมื่อเห็นหมอเย็บแผลเสร็จก็เอาผ้าพัน หรือควรรู้ไว้ด้วยประเทศนี้ไม่มีเชื้อที่ว่านั้นเลย มันเป็นเรื่องแปลกแต่จริงซึ่งผมทราบภายหลังว่าตามโรงพยาบาลทุกแห่งและหน่วยแพทย์ของสหรัฐนั้นไม่เคยสั่งติตานัสแอนตี้ท็อกซินหรือยากันบาดทะยักมาไว้ใช้สักหลอดเดียว คนเจ็บยังไม่ฟื้นคลาร์กหันไปจัดการกับแผลเจ้าสอยกระสุนทาขาหนีบเฉียดของดีไปนิดเดียวอย่างที่มันว่าเกือบสูญพันธุ์จริงๆวันรุ่งขึ้นการซักปากคำเฉลยก็เริ่มต้นโดยมีผมเป็นล่ามเพอร์ไลท์และผู้บังคับกองพันที่สิบสามช่วยกันถามเฮนริกนั่งจดชื่อยศและเลขประจำตัวข้าศึกอยู่เงียบๆมึงมาทำไมที่นี่ผู้พันไลถาม สายเรามาฝังระเบิดผ่านแนวหน้ามาได้ยังไงก็กูรู้รหัสผ่านทำไมมึงรู้แอบซุ่มฟังมาด้วยกันกี่คนเพอร์ไลท์ถามบ้างสาม ในกองพันของเรือมีจีนแดงกับรัสเซียกี่คน เท่าที่มีอเมริกันกับไทยมันเล่นสำนวน บอกจำนวนที่แน่นอนมาผู้พันลายตวาดบ้างมันสยะยิ้ม เรามีสหายโซเวียตห้าจีนแดงแปด ฐานส่วนใหญ่เป็นคนชาติไหนเพอร์ไลท์ถามเวียดกงและลาวแดงเท่ากันทำไมมาลบในดินแดนเรา มันสูดลมเข้าปอดก่อนตอบ เพื่ออุดมการณ์ของประชาชนและปลดแอกพวกจักรวรรดินิยมกูไม่มีแอกที่อะไรมึงปลดผู้พันไลคำรามมันแค่นหัวเราะก่อนตอบ <laughs> สายจีนแดงบอกเราไว้แล้วพวกมึงถูกอเมริกันสมตะพายผู้พันไลขยับปืนเพอร์ไลดึงแขนไว้พลางบอก ส่งตัวมันไปกองบัญชาการดีกว่า